ถึงอุทัยไม่ต้องอุทธรณ์ค่ำแล้วมาทานปลาแรดที่เมืองอุทัย จังหวัดอุทัยธานีมีแม่น้ำสายหลักสองสายไหลผ่านตัวเมืองอุทัยธานี คือแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำสแกกรัง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมและเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ซึ่งจะเห็นได้จากกระชังเลี้ยงสัตว์น้ำในแม่น้ำสแกกรังและแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งจะเห็นเด่นชัดเมื่อเข้าถึงตัวเมืองอุทัยธานี และสัตว์น้ำที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในขณะนี้ก็คือปลาแรด
ปลาแรด ของดีเมืองอุทัยธานี โดยธานีร่วมกับเกษตรกรกรมประมง ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรเลี้ยงปลาแรด พันธุ์ดี เนื่องจากเป็นต้นน้ำ น้ำมีคุณภาพ และปลาก็ได้ มีการขยายพันธุ์ และบำรุงพันธุ์มาเป็นปลาเกรดเอ ชนะเลิศระดับประเทศมาแล้ว ขณะนี้ เกษตรกรได้เลี้ยงปลาประมงเป็นอาชีพหลัก และทางจังหวัดอุทัยธานีได้ส่งเสริมสนับสนุนงบประมาณปีละประมาณ1 ล้านบาท เพื่อให้มีเกษตรกรเลี้ยงพันธุ์ปลาแรด ขยายพันธุ์และก็แพร่พันธุ์ที่มากขึ้น และเป็นอาชีพหลักในอนาคตต่อไป
ปลาแรดเป็นปลาประจำจังหวัดอุทัยธานี จะเห็นได้จากคำขวัญประจำจังหวัดว่า อุทัยธานีเมืองพระชนกจักรี ปลาแรดรสดี ประเพณีเทโว ส้มโอบ้านน้ำตก มรดกโลกห้วยขาแข้ง แหล่งต้นน้ำสแกกรัง ตลาดนัดดังโคกระบือ
สำหรับปลาแรดเมืองอุทัยนะครับมี จุดเด่นจนมีคำขวัญนะครับเพราะว่าเกล็ดหนาหน้างุ้มเนื้อนุ่มแน่นหวานซึ่งเป็นเอกลักษณ์ ของปลาแรดเมืองอุทัยจนสามารถจดสิทธิบัตร ได้เป็นปลาน้ำจืดตัวแรกของเมืองไทยนะครับสำหรับความแตกต่างที่เห็นเด่นชัดคือ กลิ่นโคลนและกลิ่นคาวของปลาแรด ของอุทัยนี้จะไม่ค่อยมีเหมือนกับที่อื่นที่เลี้ยงจากบ่อดิน นะครับเนื่องจากว่าทาง ลุ่มน้ำสแกกรังนี้เรา เลี้ยงจากในกระชังนะครับ ซึ่งมีการถ่ายเทน้ำที่ดี
ปลาแรดของจังหวัดอุทัยธานีเป็นที่นิยมบริโภคและเป็นที่ต้องการของตลาด ปัจจุบันราคาหน้ากระชังและหน้าบ่ออยู่ที่กิโลกรัมละ 80-100 บาท เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์น้ำของจังหวัดอุทัยธานีจึงให้ความสนใจเลี้ยงปลาแรดเป็นอาชีพมากขึ้น สร้างรายได้อย่างงามให้กับเกษตรกร ปลาแรดของอุทัยธานีจะมีลักษณะเด่นตรงที่เกล็ดหนา หน้างุ้ม เนื้อนุ่ม แน่นหวาน เนื้อปลาไม่มีกลิ่นเหม็นอาหารที่ใช้เลี้ยงปลาแรดเป็นอาหารธรรมชาติ เช่น ผัก ผลไม้ ข้าว และรำ จึงทำให้ปลาแรดของอุทัยธานี มีรสชาติอร่อยกว่าถิ่นอื่นนั่นเอง
วันเพ็ญนาทองนะคะ กลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์น้ำตำบลท่าซุงนะคะ ของเรามีกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทั้งหมดจำนวน 5 กลุ่มนะคะ มีเกษตรกรที่เลี้ยงปลาจำนวน 556 คนนะคะ มันเป็นอาชีพที่สร้างรายได้สร้างเงินให้กับเกษตรกร ก็ในหน่วยงานที่มาสนับสนุนในเรื่องของการเลี้ยงปลาแรดก็คือหน่วยงานประมงนะคะ ที่มาสนับสนุนหน่วยงานราชการเห็นความสำคัญของเรา โดยท่านได้ให้งบประมาณในเรื่องของการผลิตซื้อวัตถุดิบในการผลิตอาหาร สร้างโรงเรือนผลิตอาหารให้นะคะ ของเราก็คือได้ลดต้นทุนในการ ผลิตอาหารปลาออเดอร์การซื้อปลาแรดเยอะก็สามารถไปที่เครือข่ายกลุ่มอื่นได้ เพื่อที่จะเอามาจำหน่ายให้กับเกษตรกรกลุ่มอื่นๆ ในส่วนของตรงนี้
ปัจจุบันศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดอุทัยธานีได้ให้ความสำคัญกับการเพาะพันธุ์ปลาแรดมากยิ่งขึ้น ทั้งการศึกษาค้นคว้าในเรื่องการเพาะพันธุ์ปลาแรดในแต่ละปีให้ได้พันธุ์ปลาแรดในปริมาณที่เพิ่มขึ้น เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรและผู้ที่สนใจ
ปลาแรดเป็นปลาประจำจังหวัดอุทัยธานี ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดจึงให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก โดยในส่วนของศูนย์ดำเนินงานในการผลิตลูกพันธุ์ปลาแรดที่ได้มาตรฐาน GAP ให้มีความเพียงพอต่อความต้องการของเกษตรกรผู้เลี้ยงปลาครับผม
เกษตรกรที่เพาะเลี้ยงปลาในกระชัง สำนักงานประมงจังหวัดอุทัยธานี ได้ให้เกษตรกรขออนุญาตทำการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำในที่จับสัตว์น้ำประเภทที่สาธารณประโยชน์ ตามพระราชบัญญัติการประมง พ.ศ. 2490 โดยกรมประมง และขออนุญาตปลูกสร้างสิ่งล่วงล้ำลำน้ำตามพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย พ.ศ. 2456 โดยกรมเจ้าท่า
จังหวัดอุทัยธานีมีปลาประจำจังหวัดก็คือปลาแรดดังคำพังเพยที่ว่าถึงอุทัยไม่ต้องอุทธรค่ำแล้วมานอนกินปลาแรดที่เมืองอุทัยปลาแรดอุทัยธานีแตกต่างจากปลาที่อื่นก็คือ หน้างุ้มเนื้อนุ่มแน่นหวานก้างน้อยมีรสหวานนะครับเมื่อใครได้กินแล้วจะติดใจตามนโยบายของจังหวัดนะครับในส่วนของกรมประมงนะครับ ก็เลยส่งเสริมให้ปลาแรดเนี่ยเป็นปลาประจำถิ่นของอุทัยธานีกรมประมงนะโดยให้สำนักงานประมงจังหวัดนะครับอนุญาตให้เกษตรกรผู้ประกอบอาชีพด้านการประมงเลี้ยงเนี่ยต้องขออนุญาตทำการประมงในที่สาธารณประโยชน์ตามพรบ พระราชบัญญัติการประมงพ.ศ. 2490 และ พระราชบัญญัติของกรมเจ้าท่านะครับเป็นสร้างสิ่งลุกล้ำในแม่น้ำในน้ำนะครับ 24665 นะครับของกรมเจ้าท่าเพื่อขออนุญาต ในการเลี้ยงจังหวัดอุทัยธานีมีการเลี้ยงปลาในกระชังนะทั้งหมดแล้ว400 กว่าราย750 กว่ากระชังนะครับ ครึ่งหนึ่งจะเป็นการเลี้ยงของปลาแรดทุกรายต้องมีเลี้ยงปลาแรดอยู่นะครับบางรายจะเลี้ยง 2-3 กระชัง ตามนโยบายของจังหวัดนะครับในส่วนของกรมประมงนะครับ ก็เลยส่งเสริมให้ปลาแรดเนี่ยเป็นปลาประจำถิ่นของอุทัยธานีในส่วนของจังหวัดเนี่ยให้งบประมาณในการมาส่งเสริมให้เกษตรกรนะโดยเราได้การสนับสนุนหนึ่งด้านวิชาการความรู้มอบปัจจัยการผลิตบางตัวแล้วก็หาพันธุ์ปลาแรดที่เป็นพันธุ์พื้นเมืองพันธุ์ปลาดีของอุทัยธานี
ถึงอุทัยไม่ต้องอุทธรค่ำแล้วมาทานปลาแรดที่เมืองอุทัย เนื่องจากปลาแรดอุทัยธานีมีความแตกต่างจากแหล่งอื่น เนื้อนุ่มและแน่น มีรสหวาน ก้างน้อย สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายชนิด เช่น ปลาแรดราดพริก ปลาแรดเคียงเมี่ยง ปลาแรดทอดกระเทียม ต้มยำปลาแรด ปลาแรดนึ่งมะนาว ซาลาเปาปลาแรด และเมนูอื่นๆอีกมากมาย หากท่านมีโอกาสได้มาเยือน อย่าพลาดที่จะลิ้มรสความอร่อยของปลาแรดเมืองอุทัยธานี